ทางมหาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ เข้ามาแนะนำให้เราได้พัฒนาในเรื่องของการยกมาตรฐานผลิตสินค้าข้าวญี่ปุ่นของเราเนี่ยโดยได้รับมาตรฐาน GAP ซึ่งเป็นมาตรฐานของการผลิต แล้วก็มาตรฐาน GMP ซึ่งเป็นมาตรฐานของการผลิตการแปรรูปในโรงสีของเราครับ หลังจากที่เราได้รับมาตรฐานแล้วเนี่ยในระบบการผลิตและการเพาะปลูกนะครับ ทีนี้เราก็อยากจะยกมาตรฐานในระดับของเราเนี่ยให้สูงขึ้นโดยได้มาตรฐาน Q-Rice เพื่อให้บริษัทของเราเนี่ยได้มีข้าวที่ดีมีคุณภาพออกสู่ตลาดครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานวิจัยของมหาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ ที่เข้ามาร่วมโครงการ และทำให้เราเนี่ยได้ยกระดับมาตรฐานของการเพาะปลูกสินค้าเกษตรของเรา โดยเฉพาะข้าวญี่ปุ่นนะครับ ให้มีมาตรฐานที่ดีขึ้น โครงการดีๆ แบบนี้เนี่ยอยากจะให้มีโอกาสได้ส่งไปถึงในเรื่องของโรงสีต่างๆ ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ จะได้มีมาตรฐานในการเพาะปลูกที่จะให้ปลอดภัยต่อเกษตรกรเอง ปลอดภัยต่อลูกค้าที่เข้ามารับซื้อสินค้าของเราให้ได้มาตรฐานมากขึ้นครับ
ตี้ป้อเข้ามาปลูกข้าวญี่ปุ่นนี่ เพราะว่าราคามันปอจะอยู่ได้เนาะ ราคามันแน่นอนนี่นะ เพราะว่าเยียะนาสมัยนี้มันปุ๋ยยาหยังก็แปง ราคาข้าวไทยนี่มันบ่ใค่แน่นอน อ๋อ ฮู้สึกว่าดีครับ เพราะว่ามันจะได้ความฮู้หลายอย่างเนาะ ก๋านควบคุมเรื่องปุ๋ยเรื่องยา ข้าวเป๋นสารพิษเนาะ ต้องไปอบรมไปหยังกั๋นหลายๆ รอบอยู่ ควบคุมเรื่องยา เรื่องสารฆ่าแมลงเนาะ สุขภาพคนตี้ทำนานี่ก็ดีขึ้น เพราะว่ามันสารพิษมันก็จะบ่ค่อยมีละ บริษัทโกเมยะเปิ้นก็ซื้อราคาสูงขึ้น แต่ก่อนนี่ราคามันบ่ค่อยดี ยกระดับหื้อดีขึ้นมาจัดนักอะครับ